สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวง วันนี้มาดามจะมาพยากรณ์ผู้ที่เกิดทั้ง 12 ราศีกันนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2566 เรามาถึงชาวราศีมิถุนแล้วค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคม ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุน มาดูนะคะว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ ชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนจะมีอะไรที่ติดขัดบ้าง มาดามจะใช้ไพ่คำโหราในการพยากรณ์สิ่งที่ติดขัดในชีวิตของคุณ และจะใช้บัตรกรรมการหรือไพ่กรรมการในการแก้ไขสิ่งที่ติดขัด เพื่อให้ชีวิตคุณไหลลื่น เพื่อให้อุปสรรคต่างๆที่ติดขัดเนี้ย หมดไปและชีวิตราบรื่นขึ้น ทำอะไรก็ราบรื่นประสบความสำเร็จนะคะ เอาเรามาดูกันนะคะว่าชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนในช่วงของเดือนกรกฎาคมนี้ ขออภัยค่ะ กันยายนนี้นะคะ มีอะไรที่คุณกำลังติดขัดอยู่ จริงๆแล้วการติดขัดของชาว 12 ราศีเนี่ย บางทีคุณก็อาจจะติดขัดในเรื่องราวเดียวกัน แต่วิธีการแก้ไขในแต่ละราศีจะไม่เหมือนกัน มาดามจึงจำแนก แยกออกเป็นแต่ละราศี เพื่อที่จะได้ให้วิธีแก้ไขในแต่ละราศีเนี่ย แต่ละคนคนเราย่อมไม่เหมือนกันนะคะ มาดูนะคะว่าชาวราศีมิถุน สมโน สมโนคือความสงบร่มเย็น หมายถึงนักบวชนะคะ เป็นคนที่มีจิตใจมีคุณธรรมนะ สำหรับชาวราศีมิถุน <coughs> ดาวอังคารเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ ดาวอังคารธาตุลม ดังนั้นก็เป็นคนที่เป็น ค่อนข้างที่จะ บ้างานสักนิดหนึ่งนะ ลาภะงานให้โอ้ถือว่าดีนะ ถือว่าดีนะ เพราะฉะนั้นอุปสรรคติดขัดของชาวราศีมิถุนในช่วงนี้มันอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการงานนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงาน เกี่ยวกับลาภผลรายได้ ที่มันเกี่ยวข้องจริงๆแล้วในไพ่ขึ้นมาดีหมดเลย ดีหมดเลยในที่นี้ อ้าว แล้วทำไม มันคืออุปสรรคติดขัด อุปสรรคติดขัดคำว่าสมโนเนี่ยคือการที่เรียกว่า มันอาจที่จะตัวเราเองเนี่ยเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวนะคะ สมโนคือนักบวชคือการจำศีลภาวนา เพราะฉะนั้นน่ะในสิ่งที่ว่าเนี่ยเราเป็นคนค่อนข้างมีโลกส่วนตัวเยอะเกินไป ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีปฏิสัมพันธ์ไม่ค่อยมีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นแต่ถามว่าเรื่องด้านหน้าที่การงานเนี่ยการงานของคุณดีคุณเป็นคนเก่งคุณมีความสามารถคุณเป็นคนที่ทำงานแบบบ้างานนะคะเพราะฉะนั้นมันจะส่งผลทำให้คุณมีลาภผลรายได้ที่ดีเกิดขึ้นมันย่อมที่จะต้องมีคนอิจฉาริษยาเกิดขึ้นสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนในช่วงนี้จะจัดว่ามันไม่ดีเลย 100% ไม่ใช่อุปสรรคติดขัดของคุณมีแค่เพียงนิดเดียวเท่านั้นเองนะคะนิดเดียวก็คือการที่เรียกว่าคุณดีเกินไปคุณโดดเด่นมากเกินไป สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือคนอิจฉาริษยาเรานะคะจากการทำงานที่ในช่วงนี้เขาเรียกว่าทำงานเหมือนโคเหมือนกระบืออย่าลืมนะ ดาวอังคารเนี่ยมันคือโคกระบือนะคะทำงานแบบเอาเป็นเอาตายทำงานแบบทีนี้ที่เรียกว่าหาเวลาพักผ่อนแทบไม่ได้สำหรับชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนนะคะ ส่งผลทำให้คุณมีลาภผลรายได้จากการทำงานหรือบางคนเนี่ยไม่ได้ลาภผลรายได้จากการทำงานอย่างเดียวนะบางคนที่ชอบการเสี่ยงโชคคุณก็มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคด้วยส่งผลทำให้คุณมีคนอิจฉาริษยาหมั่นไส้คุณได้ดังนั้นสมโนสิ่งที่เขาเตือนมาบอกว่า <coughs> เมื่อคุณมีโชคลาภทางเรื่องนี้แล้ว ดูเหมือนคุณจะไม่ค่อยได้ใส่ใจกับการทำบุญทำทานเท่าไหร่ นะคะให้คุณเนี่ยถ้า บางคนงานเยอะเกินไปจะไปบอกว่าคุณสวดมนต์นะสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิบ้างบางทีเขาจะตอบมาว่าแค่ทำงานเสร็จก็อยากลงนอนเลยอะเหนื่อยเหลือเกิน เพลียเหลือเกินมันไม่มีเวลาจริงๆมันก็จริงอยู่นะสำหรับบางคนเนาะแต่เราก็เข้าใจแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดในตอนนี้บุญที่ใหญ่ที่สุดสำหรับ ผู้ที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนควรหล่อพระถ้าคุณจะใส่บาตรทำบุญปกติธรรมดา ไม่พอไม่เพียงพอกับเจ้ากรรมนายเวรที่ตามอิจฉาตามกลั่นแกล้งคุณ ถ้าไม่หล่อพระคุณก็สร้างพระด้วยการที่ว่าถวายพระนะคะซื้อเช่าพระมาสักองค์หนึ่งหรือไปซื้อพระที่แถวเสาชิงช้าก็ได้ใครอยู่กรุงเทพก็ไปเสาชิงช้าต่างจังหวัดมาดามไม่ทราบนะคะไปตามร้านสังฆภัณฑ์ก็ได้เนาะ เราก็ไม่ต้องเอาใหญ่โตจนเกินไปถ้า ใน เขาเรียกว่าอะไรนะรายรับของเราถ้ามันไม่ได้สูงมากจนเกินไปเราก็เอาสักหน้าตักกว้างสัก5 นิ้วก็ได้ขอให้เราได้มีการถวายพระเกิดขึ้นพระที่ควรถวายควรเป็นปางประจำวันเกิดนะคะจะส่งผลทำให้ดีขึ้น เพราะว่าพระปางประจำวันเกิดก็จะได้ไปสนับสนุนดวงคุณหนุนดวงคุณนะคะคุณจะเกิดวันอะไรก็แล้วแต่ก็ให้คุณทำใน ปางประจำวันเกิดในวันนั้นๆนะคะเพื่อที่เรียกว่าเราก็ไม่ได้ปล่อยปละละเลยกับการที่เราควรที่จะต้องทำบุญบ้างเมื่อเราไปถวายพระประจำวันเกิดแล้วอย่าลืมนะถวายสังฆทานเป็นพระประจำวันเกิดแล้วก็ควรมีอาหารนะคะมีอาหารของหวานของคาวเครื่องดื่ม นะคะนมน้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อความอุดมสมบูรณ์ของตัวเราอ่ะทีนี้เรามาดู เคล็ดลับในการที่จะ <coughs> แก้ไขและเสริมดวงของชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนให้ดีขึ้นนะคะ ข้อแรกเขาบอกว่าให้ซื้อยาดมนะคะหลอดสีเขียว เอามาดมจริงๆแล้วเนี่ยเราจะเอามาดมเองมันก็ได้ แต่ว่ามาดามว่าถ้าจะให้ได้ทั้งบุญและกุศลนะควรที่จะ แจก นะคะ ให้ซื้อ ในวันเสาร์เพราะฉะนั้นแจกเนี่ยเราซื้อสัก7หลอดหรือไม่ก็10หลอดกำลังของดาวเสาร์คือ10ให้ซื้อในวันเสาร์แจกในช่วงเวลา 20 นาฬิกาหรือไปซื้อในช่วงเวลานะคะซื้อในช่วงเวลา 20 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาในวันเสาร์7หลอดหรือ10หลอดก็ได้จริงๆหลอดมันไม่กี่ตังค์ไม่กี่บาทเองนะคะ แล้วก็ไอ้ตอนที่เมื่อกี้มาดามบอกว่าให้คุณถวายสังฆทานนะพระประจำวันเกิดคุณก็ใส่ ไปสัก1หลอดในนั้นด้วยนะคะแล้วก็แจกคนที่ สูงวัยก็ได้เวลาที่เขาเอาไปดมแล้วเขารู้สึกสดชื่นนะคะโทษทุกภัยทายเสาอุปสรรคติดขัดต่างๆในชีวิตของคุณจริงๆชีวิตคุณดีอยู่แล้ว นะคะด้านหน้าที่การงานดีมากเลยสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของเดือนกันยายนนี้แต่อุปสรรคของคุณมีคนอิจฉา มีคนคอยกลั่นแกล้งจ้องอยู่เลยแหละบอกพูดง่ายๆว่าจ้องอยู่เลยแหละว่าอย่าผิดพลาดอะไรมาแต่นิดเดียวนะแม้แต่สักนิดเดียวคุณเจอแน่เพราะฉะนั้นนะโทษทุกภัยทายเสาภัยพิบัติต่างๆมันจะได้หมดสิ้นไปทำในวันเสาร์วันเสาร์ปีนี้ธงชัยคุณจะได้ชนะ ราบรื่นชนะกับทุกสิ่งทุกอย่างโดยเฉพาะชาวราศีมิถุนใครที่เกิดวันเสาร์จะยิ่งไปเสริมให้กับคุณได้ดียิ่งขึ้นเพราะวันเสาร์ปีนี้ยังไงคุณก็ธงชัยอยู่แล้วคุณทำอะไรคุณก็ประสบความสำเร็จเกิดชัยชนะขึ้นได้แต่ไปเสริมให้ดียิ่งขึ้นเพราะเรามีเจ้ากรรมนายเวรทุกคนเกิดมาไม่มีหรอกที่จะไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมีทุกคนเท่านั้นแหละแต่ว่าเจ้ากรรมนายเวรจะมาแสดงผลในตอนไหนในช่วงที่เราดวงตกถ้าเราดวงดีเนี่ยเขาก็อาจจะทำอะไรเราไม่ได้มากหรืออาจจะทำอะไรเรายังไม่ได้แต่ก็จะทำให้เราแค่เจ็บๆคันๆนะคะเพราะฉะนั้น ทำตรงนี้ซะเพื่อที่จะได้ไม่ให้เรามีอุปสรรคติดขัดหรือเพื่อให้เราสบายอกสบายใจ หัวข้อที่2นะคะ สวดพระคาถาประจำวันศุกร์21 จบในวันจันทร์นะคะในช่วงเวลา 20:40 น.ถึง 20:45 น.เอาจริงๆนะพระคาถาประจำวันศุกร์เนี่ยมันเป็นบทสั้นมากๆคุณไม่จำเป็นต้องนั่งหน้าหิ้งพระก็ได้ ถ้าเป็นการแก้เคล็ดจริงๆถ้าสำหรับบางคนที่อย่างเมื่อกี้นี้ที่บอกชาวราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนช่วงนี้งานคุณเยอะมาก งานคุณเยอะมากคุณอาจจะเหนื่อยคุณอาจจะเพลียคุณนอนท่องก็ได้ นะคะระหว่างนะคุณก็นอนท่องไป21จบในวันจันทร์นะ 20:40 น.ถึง 20:45 น.ในช่วงเวลาไหนก็ได้ช่วงเวลาที่ดีที่สุด 20:40 น.ถึง 21 น.ในช่วงเวลาเนี้ยช่วงเวลาไหนก็ได้อย่าให้เลยจากตรงนี้ไปท่องซะแล้วมันก็จะเสริมทำให้ พระคาถาประจำวันศุกร์เสริมให้คุณมีเสน่ห์นะคะวันจันทร์ก็มีเสน่ห์คำพูดคำจาของเราบางครั้งบางคราวมันอาจจะไม่ค่อยมีเสน่ห์กับการฟังของผู้อื่นเท่าไหร่นัก ตรงนี้พูดแล้วทำให้คุณรู้สึก น่าฟังมากยิ่งขึ้นคนฟังจะรู้สึกว่ารู้สึกเขามีอ่อนน้อมถ่อมตนนะรู้จักสัมมาคารวะนะไม่แข็งเกินไปนะคะลองดูนะคะไม่ได้เสียหายอะไรไม่ได้ใช้เงินใช้ทองอะไรเขาบอกว่า ในวันศุกร์ให้คุณล้างพัดลมต้องล้างด้วยตัวเองนะไม่ใช่ใช้ คู่ครองใช้คนในบ้านล้างนะมันเป็นการแก้เคล็ดคุณต้องล้างด้วยตัวคุณเองนะล้างในวันศุกร์ในช่วงเวลา 20:40 น.ถึง 21 น.ล้างพัดลมเวลาพัดลมมันเป่ามาหาเราเวลาสะอาดก็จะเป่าแต่สิ่งที่ดีๆมาเมื่อเราล้างเอาความสกปรกออกไปก็เท่ากับว่าปัดเป่าชำระล้างในสิ่งที่ไม่ดีออกไปมันก็จะกลายเป็นว่าเวลาพัดลมเป่ามาเนี่ยล้างในวันศุกร์ ดาวศุกร์คือดาวที่เกี่ยวกับความรักการเงินจะได้มีคนรักมีคนเมตตานะคะการเงินก็จะได้พัดเข้ามาหาเรามากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนหรือลัคนามิถุนลองไปทำดูนะคะ จะแต่ละคนแต่ละดวงที่มาดามพยากรณ์เนี่ยทำไมถึงแยกแยะออกเป็นแต่ละราศีบางครั้งเนี่ยคุณอาจที่จะมีปัญหาในเรื่องราวเดียวกันแต่ว่าการแก้เคล็ดอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าในแต่ละราศีมันมีจุดติดขัดที่ไม่เหมือนกันมาดามจึงจำแนกแยกออกมาเป็นแต่ละราศีเพื่อให้โดน ตรงประเด็นมากที่สุด ใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดามแชร์ออกไปนะคะเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับผู้อื่นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมาดามด้วยค่ะสำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แชร์ออกไปเลยนะคะมาดามจะได้มีกำลังใจมากยิ่งขึ้นและมาดามก็จะได้ตั้งใจ จัดสรรหาคลิปดีๆเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับคุณมากยิ่งขึ้น จบคำพยากรณ์แล้วนะคะ ใครสนใจเช็คดวงกับมาดามไปที่ Facebook ของมาดามเลยค่ะ มาดามณัชคนอ่านดวง ดูดวงส่วนตัวมีค่าครูนะคะ จบคำพยากรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ